สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการ ซ่อมพัดลม ตัวที่ผมซ่อมเสร็จเนี่ยผมก็จะมาทดลองเปิดประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยไม่มีหยุดเลยนะฮะ ซ่อมลูกปืนซ่อมอะไรนะฮะคอยใช้ได้คอยเดิมใช้ได้นะฮะ ก็คอนเดนเซอร์เปลี่ยนใหม่ พัดลมตัวนี้มีอายุถึง40 ปี นะเราก็จะมาทดลองอย่างเงี้ย อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วผมเปิด อาทิตย์หนึ่งแล้วถึงจะส่งคืนให้เจ้าของ นะแล้วเราก็จะดัดแปลงสวิตช์ ของเก่าเนี่ยเราจะดัดแปลง เวลาเปิดนี่เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้เปิด แต่ตัว speed เนี่ย เราก็จะใช้ ไฟจากสวิตช์ผ่านมาแล้วก็ไปเข้าพัดลมนะ มันก็จะอนุรักษ์ของที่ดั้งเดิมเข้าไว้นะเราจะไม่ตกแต่งไม่พ่นสีอะไรทั้งสิ้นเป็นของเดิมๆเลยนะ ครับ เนี่ยเราก็ จะทำการซ่อมพัดลมเก่า นะอายุมากๆนะเพราะพัดลมรุ่นใหม่เนี่ย สู้ไม่ได้ อะไรทุกอย่างสู้ไม่ได้ แล้วที่ผม ไปเห็นสภาพของยี่ห้อที่ดังๆเนี่ยกลายมีเป็นโซ่กันร่วง ซึ่งผมดูผมไม่เคยเห็นพัดลมที่มีโซ่กันร่วงได้อะไรได้เนี่ย ทำออกมาแล้วบอบบางมากฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นไม่ใช่โลหะนะพัดลมตัวนี้มันเป็นพัดลมที่เรา โลหะเขาเนี่ย หล่อมาเลยนะไม่ใช่เหล็กปั๊ม ซึ่งซ่อมแล้วก็คุ้มนะก็มีอาชีพหนึ่งก็คือเราจะซ่อมพวกพัดลมพวกนี้แหละครับแล้วก็แนะนำ เพราะบางคนไม่เข้าใจก็จะขายเป็นเศษเหล็ก เอามาซ่อมนี่คุ้มกว่ากันเยอะครับ แล้วเราปิดเปิดไฟเราก็ใช้แบบสวิตช์ไฟให้ปิดเปิดพัดลม ตั้ง speed ไว้เลย นะฮะ แล้วก็ปิด แทนสวิตช์เอาสวิตช์ไฟมาแทนเป็นสวิตช์พัดลมแทน ก็จะให้ประโยชน์ ได้มากครับและส่วนแป้นอันนี้เราก็ทำเป็นไม้สัก นะไม้สัก ดัดแปลงให้มันดูเรียบร้อยย้อมสี ไม้ให้ดูในธรรมชาตินะเพราะไม้สักเนี่ยเวลามันทำแล้ว ถึงจะบางเซน2 เซนครึ่งเซนเนี่ยเนื้อไม้เนี่ยจะแน่นมากครับมันมีคุณสมบัติพิเศษ เราก็จะดัดแปลงมาทำเป็น แป้นรองนะฮะ ผมก็เลยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์นี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับว่าของเก่าเนี่ย ซ่อมได้ครับเราอย่าไปทิ้งนะฮะ ผมเลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ